เชื่อว่าหลายคนมีความศรัทธาในเรื่องของพญานาคนะครับ เมื่อเรามีความศรัทธาแล้ว เราก็จะบูชาและเคารพสิ่งนั้นด้วยความเชื่อมั่น ถือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่ทำให้เราตั้งมั่นอยู่บนบรรทัดฐานแห่งความเชื่อนั้นครับ วันนี้ครูอ๊อฟจะพาไปดูสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งกำลังเป็นที่โด่งดัง เชื่อกันว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งที่นอกจากเมืองคำชะโนดแล้ว เป็นประตูเชื่อมระหว่างเมืองบาดาลที่อยู่ของพญานาคกับโลกมนุษย์ และที่นี่คือวัดป่าดงหนองตาล วัดป่าดงหนองตาลตั้งอยู่ในเขตบ้านขมิ้นหมู่สี่ตำบลกุดสะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สถานที่แห่งนี้กำลังเป็นที่นิยมของผู้คนที่เดินทางมาทำบุญและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะพ่อปู่เกศแก้วนาคาธิบดี และแม่ย่าละอองดาว เป็นรูปปั้นที่ใช้อิฐสีแดงเข้มปั้นเป็นองค์พญานาคให้ออกมาดูเข้มขลัง ซึ่งเชื่อว่าเป็นพญานาคที่ปกปักรักษาวัดแห่งนี้ ตามนิมิตของพระอาจารย์ประสงค์ ผู้ถากถางและปรากฏนั่งกรรมฐานอยู่ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้จนภายหลังต่อมาก็ได้กลายเป็นสำนักสงฆ์ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด อีกทั้งยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลายบ่อที่อยู่ตามพื้นหินราวกับเป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล เชื่อกันว่าน้ำในบ่อแห่งนี้มีสรรพคุณทางยา และเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านอีกด้วยนะครับ เล่ากันว่าเคยมีชาวบ้านพบเห็นอยู่บ่อยครั้ง ว่ามีพญานาคเลื้อยลงบ่อ มีเกล็ดสีขาวหรือสีเงิน จึงมีความเชื่อว่าบ่อน้ำสร้างนี้เป็นทางขึ้นลงของพญานาคนั่นเองและนี่คือวัดป่าดงหนองตาล ดินแดนแห่งพญานาคจังหวัดอุดรธานี พิกัดสายมูแห่งใหม่ที่กำลังมาแรงด้วยความเชื่อและความศรัทธา สวัสดีครับ